สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งแม่ฟ้าใสค่ะ เบิ่งว่าอาการท้องเสียเขาเป็นจั่งใดแน่ ถ่ายก็บ่ทันปกติดอกค่ะ เมื่อกี้นี่ก็ถ่ายคือกัน ถ่ายมีแต่น้ำค่ะ เศษอาหารก็บ่มี มื้อวานจากอาการที่เขาบ่กินหญ้า แต่มื้อนี้ก็กินอยู่ แต่ว่าหั้นเศษอาหารบ่ค่อยมี เป็นของเสียจากเมื่อวาน ก็เลยบ่ เพราะว่ามื้อวานบ่ค่อยได้กินหญ้า มื้อนี้เขาก็กินแหน่อยู่ แต่ก็บ่ได้กินหลายปานใดค่ะ สงสัยอยากกินน้ำแล้วนี่ แต่เขาก็ร่าเริงอยู่ค่ะ เขาก็บ่ได้ซึม ถ้าเขาซึมเขาสิบ่แสดงอาการโยกจั่งซี้ค่ะ สาเหตุก็คงจะเป็นจากอาหารค่ะ ลางเทื่อก็อาจสิหญ้าอ่อน แล้วกินอ้อย เพราะว่าช่วงนี้แม่ได้ไปตัดอ้อยมาให้ แล้วเป็นช่วงจังหวะที่ร่างกายเขาบ่ค่อยสมบูรณ์ก็เลยเฮ็ดให้ท้องเสีย ก็คุณหมอก็ได้มาเบิ่งล่ะค่ะ คุณหมอ มื้อเช้าคุณหมอมาแล้ว พ่ออูดเอาอิหยังให้กิน น้ำเกลือแร่ คุณหมอให้กินน้ำเกลือแร่ กินน้ำเกลือแร่หลายๆ คือคนล่ะค่ะ เสียน้ำ เสียน้ำจากการถ่ายก็ต้องกินน้ำเกลือแร่ ผู้เขาสังเกตการณ์ก็คลำเบิ่งหู ถ้าช้างบ่สำบายนี่ หูเพิ่นสิเย็น ขอบหูเพิ่นสิเย็น ขอบข้างหลัง เขาก็กินน้ำดีอยู่ค่ะ ต้องให้กินน้ำบ่อยๆ เพราะว่าเขาเสียน้ำ บ่แม่นสิมีน้องให้ฟ้าใสบ่ จั่งท้องเสีย แม่ก็สังเกตไปเรื่อยๆล่ะค่ะ เพราะว่าก็บ่ฮู้อาการเขาเนาะ จักเขาเจ็บบ่เจ็บท้อง สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ อันนี้เป็นผ้าถุง ผ้าถุงด้ายมัดหมี่ค่ะ เป็นผ้าถุงตีนแดงของกลุ่มแม่บ้านทอมือค่ะ มีหลายลาย แล้วก็เป็นเสื้อค่ะ เสื้อน้องอุ้มบุญ ฟรีไซส์ค่ะ เพราะว่า FC เพิ่นเฮ็ดมาให้พอได้เป็นค่าขนมให้น้อง ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ค่ะ ทางเพจพังอุ้มบุญ เฟซบุ๊กกะน้องอุ้มบุญอูด ไอดีไลน์กับเบอร์โทรพ่ออูดค่ะ 0810058792 ค่ะ ขอบคุณค่ะ เพราะว่าเขาก็บ่แม่นคนพอสิเว้าได้ แม่ก็คอยสังเกตการณ์เอา สังเกตว่าเขามีอาการจั่งใด หมอเพิ่นก็ให้ยาถ่านกับยา กับน้ำเกลือแร่ค่ะ เป็นยาถ่านกับน้ำเกลือแร่ให้กินเช้า เที่ยง เย็น มีมื้อนี้ล่ะค่ะ กำลังถ่ายเป็นน้ำ มื้อวานก็เป็น มีเศษอาหารแหน่อยู่ แต่ว่าหั้งก็เหลวๆ ก็บ่ถึงกับมื้อนี้ มื้อนี้ไหลเลยค่ะ แต่ชุดหลังนี่เริ่มสิบ่มีเศษอาหารแล้ว ภาวนาให้น้องเขาหายไวๆ พูดเอาให้กินอีกแล้วถังหนึ่ง กินน้ำหลายๆ เสียเหงื่อ เสียน้ำหลาย พ่ออูดก็ได้หาไม้ค่ะ ต้องหาไม้ให้เขากิน ถ้าช้างท้องเสีย เพิ่นสิอยากกินฝาด ต้องหาไม้ หาไม้หาหยังให้กิน ฝาดๆ ต้นกล้วย แต่ต้นกล้วยก็แม่ตัดจนว่าสิหมดแล้ว รอบบ้าน บ่ทันเกิด <laughs> ตัดให้กินเรื่อย คงสิได้ไปหามาให้กิน อิ่มแล้ว เซาอยากกินแล้ว ฮู้ว่ามีน้ำเกลือแร่เด้ ช่วงร่างกายเพิ่นบ่ดีเพิ่นก็สิมีแน่ค่ะท้องเสียถ่ายท้องเสีย บางโตนี่ค่ะขาแข็งหมดทั้ง ขาหลังนี่สิแข็งเลยบางโตขาหลังขาหน้า ย่างก็แทบสิบ่ได้ขาลากเลยค่ะ ต้องต้มน้ำอุ่น ต้มน้ำยาประคบให้ ถ้าคุณหมอเพิ่นก็เอายาให้นวด น้ำมันมวย มานวดขา ถ้าไทยแห้งๆก็จะขาแข็งทั้งสองข้างเลยขาหลังลากไปเลย
มาอาบน้ำยาก่อน
นี่แม่ไข่ก็ได้ต้มน้ำยาไว้แล้วค่ะ ต้มน้ำเปลือกไม้ ยาสมุนไพร คลายเส้น อุ่นๆหดให้ค่ะ คนเฒ่าเพิ่นบอกมาให้ต้มสมุนไพรเพิ่นเคยพาเฮ็ด ก็เลยจำเอานำเพิ่นมา ช่วงนี้ก็ต้องผูก บ่ให้น้องเขาอยู่ใกล้ค่ะบ่ให้น้องอุ้มบุญอยู่ใกล้เพราะว่าย้านติด ท้องเสีย เพราะว่าท้องเสียนี่เชื้อโรคหลายก็ผูกน้องเขาไว้ไกลๆก่อนค่ะ เวลาแม่เขา หายแล้วก็สิเอา
เดี๋ยวมา
ปูนขาวมาห้อย
มา
หดเลยติบ่ล้างก่อนติ
ล้างอยู่บ่
ล้างก็ว่าขี้ดินเนาะล้างให้อันนี้ก่อนจะค่อยหด มันค่ะคุณน้ำพออุด
มามา
พูดได้ต้มแล้วก็ใส่ถังไว้
มา
เอามาเบิ่งทางนี้ก่อนค่ะ น้ำยา
นี่ของยา ดู นี่ครับ นี่หมดน้ำ
น้ำยา ทั้งหมดแดงก็มี ใส่หลายอย่าง
ยาสูตรโบราณ
ยาสูตรโบราณเพิ่น คนเฒ่าเพิ่นพาเฮ็ด
เอาอาบอันกินบ่นี่ อาบก่อน
อาบน้ำให้ก่อนจักหน่อย
มาถอย ถอย ถอยมา มามามาถอย ถอยใส่
อยาก เข้าเด้อนั่น
เอา
ท้องสิอืดยับออกมาก่อน
ถอย ถอย
เข้าให้ใกล้
มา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  มามา มามา
เมื่อคืนค่ะ ลุกขึ้นมาเบิ่งตี 2เขาก็แม่ก็เลยได้โยนหญ้าให้กิน บัดพอตี 4สิไปตัดหญ้าตัดอ้อย เขานอนอีกค่ะ ตื่นแม่ก็ตื่นมาตี 4สิไปพากันไปตัดอ้อย อ้อยอยู่ไกลก็เลยต้องไปแต่เช้าแหน่จักหน่อย ก็มาประมาณ2 โมงกว่าๆพอยามเที่ยงมาเขาก็ถ่ายเป็นน้ำเลยค่ะ ว่าเขามีอาการตั้งแต่เมื่อวาน วานนี่สิบ่กินหญ้าเขาฮู้ว่าเขาท้องเขาบ่ดี เขาสิบ่กินอาหาร แต่มื้อนี้ก็กินแหน่อยู่ พออูดอาบน้ำแล้วก็สิหดยาให้ แม่ฟ้าใสก็13 ปีแล้วค่ะ
มามาพี่ก็ลามา
13 ปี
พี่เดี๋ยวนะ
ได้ผัวแต่น้อย ก็เลยมีลูก <laughs> แม่นบ่พูดนี่ได้เมียแต่น้อยติ
ได้เมียเฒ่า
<laughs> แม่นบ่
เมียแต่น้อยได้เมียเฒ่า
<laughs> เฒ่าอย่าเว้าดัง <laughs> ได้เมียเฒ่าบ่ทันเฒ่าดอก
มามา รุ่นยาแล้ว
<laughs> ตามยศแล้วผู้อูดต้องเอิ้นแม่ค่ายว่าย่าตามยศอยู่บ้านเดียวกันค่ะ อายุส่ำกันนี่แหละค่ะ แม่ค่ายกับพ่ออูดก็กำลัง43บ่ทันเฒ่าดอกแต่หัวงอกซื่อๆ
<laughs>
<laughs> หัวงอก <laughs> เออสดชื่นล่ะค่ะ มีแฮงเบิ่งหูเขากระดิกนี่ก็แปลว่าเขาร่าเริงอยู่หูกระดิก
บน
บ่ได้ซึม
กินบ่
ถ้าสร้างทางป่วยแห้งงืออาการเป็นตา
ไป
น่าระวังก็หูเขาสิบ่กระดิกค่ะ อันนี้หูเขาพับวีได้อยู่ พัดวีได้ปกติก็ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนล่ะค่ะ ที่คอยเป็นห่วงน้องได้ถามข่าวมา ถามข่าวแม่ฟ้าใสมา
มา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 
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
มาพี่มาพี่
แม่
เดี๋ยวไปถูต้นใหม่ว่ะถูต้นใหม่ก่อน เดี๋ยวล้างทางก่อน
ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักร ที่ให้แม่ฟ้าใสได้มีบ้านอยู่น้องอุ้มบุญได้มีบ้านอยู่ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามทางช่องพังอุ้มบุญ ผิดตกประการใดก็ขอโทษขออภัยค่ะ สวัสดีค่ะ